สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ JK โน ด้วยนะคะทุกท่าน วันนี้ JK โน พามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินค่ะ แปลงนี้นะคะเป็นที่ดินโฉนดนสสี่นะคะ ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท บ้านสร้างอยู่บนพื้นที่ ห้าสิบเก้า ตารางวาค่ะ ตัวบ้านกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ มีถึง ห้า ห้องนอนค่ะทุกท่าน สาม ห้องน้ำนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม อยู่ในหมู่บ้านหนองขมอนนะคะ น้ำไฟพร้อมค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ห่างจากสถานีอนามัย ห้าสิบ เมตร อยู่ห่างจากโรงเรียน ห้าร้อย เมตรนะคะ อยู่เขตติดต่อกับพระแท่นค่ะ ห่างจากกำแพงแสน สิบสาม กิโลเมตรนะคะ ตัวบ้านสวยนะคะ ออกโทนสีฟ้านะคะ พร้อมอยู่อาศัยได้เลยค่ะทุกท่าน ด้านบนก็ตกแต่งด้วยฝ้าหลุมนะคะ สวยงามค่ะ ห้องก็สามารถอยู่อาศัยได้เลยนะคะ จัดสรรปันส่วนไว้อย่างลงตัวค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางบ้านหลังขนาดใหญ่เลยนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว เหมาะแก่การประกอบกิจการค้าขายด้วยนะคะทุกท่าน ด้านหน้าบ้านสามารถค้าขายได้ค่ะ ทำเลดีๆนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ เดินทางก็สะดวกสบายและที่สำคัญน้ำไม่ท่วมนะคะ ท่านใดสนใจกำลังมองหาบ้านอยู่ที่จังหวัดนครปฐม ท่านสามารถติดต่อเข้านัดชมพื้นที่จริงได้นะคะ รับชมทั้งทำเลบรรยากาศและภายในบ้าน ติดต่อนัดหมายกับผู้ขายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ